มีเทวดาองค์หนึ่งในสรวงสวรรค์ถูกกลั่นแกล้ง พระอินทร์จึงมอบขวานให้ แต่เทวดาองค์นั้นกลับใช้ขวานนั้นกลั่นแกล้งผู้อื่น
เรียกข้าด้วยเหตุใด
ในฐานที่เจ้าทำความวุ่นวายบนสวงสวรรค์ ข้าจะสาปให้เจ้าเป็นมนุษย์ เพื่อทำความดี แต่เจ้าจะหน้าตาอัปลักษณ์ ถ้าเจ้าอยากกลับเป็นเหมือนเดิม เจ้าต้องทำความดี7ประการ แล้วเจ้าจะกลับมาหล่อเหลาเหมือนเดิม ไปซะ ไปทำความดี จงทำความดี ทำความดี ทำความดี ทำความดี
ขณะนั้นเองก็มีสามีภรรยาคู่หนึ่งแต่งงานกันมานานมากแล้ว แต่ก็ยังไม่มีบุตรร่วมกันสักที จึงได้มาขอต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์แห่งหนึ่งที่ท้ายหมู่บ้าน
เราก็คบกันมานานแล้วนะ ทำไมน้องไม่มีลูกสักที
นั่นสิ น้องก็อยากมีนะ สงสัยเราจะไม่มีบุญอะ ได้ข่าวว่าชาวบ้านอะไปขอที่ต้นไทร
ต้นนี้เหรอ
ใช่ ต้นเนี้ยแหละพี่ที่ชาวบ้านบอกว่าขอแล้วจะได้ลูก
มันจะขอได้จริงเหรอ
ได้จริงสิเนี่ย เดินตาม GPS มาเลยนะเนี่ย ถ้าบุญที่ลูกช้างทำมามีอยู่จริง เอ้า พี่พนมมือสิ
อ้าวไม่บอก
อ่ะถ้าบุญที่ลูกช้างทำมามีอยู่จริง
ช่างทำมา
ขอให้ได้ลูกสักคนเถอะ ไม่ว่าจะเป็นลูกหญิงหรือลูกชาย
ไม่ว่าจะเป็นลูกผู้หญิงหรือลูกผู้ชาย หน้าตาดีหรืออัปลักษณ์ยังไง ผมก็จะดูแลอย่างดี
แต่ลูกที่เกิดมานั้นมีหน้าตาอัปลักษณ์ มีปานดำบนใบหน้า ทำให้ถูกขับไล่ออกจากหมู่บ้าน ลูกและพ่อแม่ก็ต้องแยกจากกัน
หยุดเดี๋ยวนี้นะเธอมาตียิมเราทำไมเธอทำแบบนี้ล่ะ
เฮ้ย
กว่าเราจะเก็บมาแต่ละตัว มีอะไร
ทำอะไรกันอ่ะ
มันมาตียิมเราก่อน
เธอช่วยเราด้วย เราก็แค่ทำปิกาจูเธอตายอ่ะ
แกล้งเพื่อนทำไมอ่ะ เรื่องแค่นี้เอง ไร้สาระ ให้อภัยกันสิ
ไม่ต้องมายุ่ง นี่ เดี๋ยวนี้มีผู้ชายมาช่วยเหรอ ฝากไว้ก่อนเถอะ ไปก็ได้
เป็นไรไหม เราช่วย
ขอบคุณนะที่ช่วยเราอ่ะ
ไม่เป็นไรหรอก
แล้วทำไมตอนนั้นนายถึงมาช่วยเราอ่ะ
ก็ไม่รู้สิ เราไม่ชอบเห็นคนถูกรังแก
เราชื่อจ้อยนะ นายชื่ออะไรอ่ะ
เราชื่อขวัญนะ
ขวาน จ้อย
จ้อย
ขวาน
จ้อย
ขวาน
และแล้วขวานกับจ้อยก็กลายมาเป็นเพื่อนรักกันตลอดมา
เฮ้ย เสียงอะไรวะ เฮ้ย เป็นไรเปล่า หืมนะ ปึ๊บ โอเค ไปเลย ใครวะใจร้ายว่ะเอาหมามาขังเนี่ย เธอไหวเปล่ามาช่วย
อืมขอบใจนะ
โอ้ยหนักนะเนี่ย
ขอบใจมากนะที่ช่วยอ่ะ
หูยยังใช้โทรศัพท์รุ่นเก่าอยู่อีกเหรอ ดูของเราสิ
แล้วไง ของเราก็ใช้ได้เหมือนกัน
ของเราอะส่งไลน์ก็ได้เล่นเฟซก็ได้ลงรูปใน IG ก็ได้เครื่องเธอทำได้เปล่า
ก็เครื่องเราก็มี 3G เหมือนกันถ่ายรูปก็ได้โทรบอกก็ได้
แต่เครื่องเรามี 4G แหละเนี่ยยัง 3G นะ
ก็แล้วไงเหรอพันก็แม่เราซื้อมาให้อ่ะ
แต่ว่าของเราอะมันเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดเลยดูสิ
แต่ว่าเครื่องนี้แม่เราซื้อมาให้เป็นของขวัญวันเกิด
เฮ้ย อย่าดูถูกคนอื่นแบบนี้สิ อย่าใช้ของที่มันเกินตัว ลองจะถูกขโมยแล้วนะ เราเตือนด้วยความหวังดี
อืม เราเข้าใจแล้วขวาน ขอโทษนะจ้อย
อืมเราจะยอมยกโทษให้เธอก็ได้พัน
ของแพงมันแยงตาจริง เฮ้ยพัน ซื้อโทรศัพท์มาใหม่เหรอ
ใช่แล้วแม่เราเพิ่งซื้อให้
จริงดิ ดูหน่อยได้เปล่า ปล่อยสิ
เราโดนขโมยโทรศัพท์ไปแล้ว
เฮ้ย เอาโทรศัพท์ขึ้นมา ไม่งั้นเราจะฟ้องอาจารย์
เอาไปไปอย่าฟ้องจานนะ อย่านะ
ไปเลยนะ เอาโทรศัพท์มาคืนอ่ะ
ขอบคุณนะขวานหน้าจางลงนี่
เฮ้ยจริงเหรอ น่าสงสารว่ะ เฮ้ย มีคนต้องการความช่วยเหลือ มีอะไรช่วยเปล่า
มีลูกรถติดอ่ะ
เดี๋ยวเก็บให้นะ
ขอบคุณนะ
ไม่เป็นไร เฮ้ย คนนี้อีกแล้วอ่ะ เฮ้ย แม่ แม่ แม่ไปอยู่ไหนมา ไปอยู่กับผมนะ ผมดูแลแม่เอง เฮ้ย เฮ้ย รอยหายไปแล้ว เฮ้ย